จุดนี้เป็นศาลาริมน้ำนะคะ ของพี่พึ่งค่ะ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งศาลา แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็น เออเดี๋ยวนับจะวนแล้วถ่ายให้ดู อันนี้คือเป็นจุด ศาลากลางน้ำนะคะ ที่เคยมีข่าวมีอะไรนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนับจะหมุนพามาดูตรงนี้ค่ะ ที่ที่เป็นศาลาอีกที่นึงตรงตรงนี้นะคะ นี่ต้นไทรนี่ค่ะ ต้นไทรแล้วก็มี อ่ามีพวงมาลัยเนาะแล้วก็มีผ้าสบายมีผ้าอะไรห้อยเต็มเลยค่ะนี่ค่ะ ตามต้นไทรสูงๆก็มีค่ะนี่ค่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ วันนี้เพราะว่า เออเป็นวันธรรมดาเนาะเป็นวันจันทร์ มุมนี้ก็จะเป็นสำหรับสามารถนั่งถ่ายรูปได้นะคะ นี่ค่ะ รูปพี่พึ่งสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ จะเป็น ใต้ต้นต้นต้นไทรนะคะ เนี่ย ต้นไทรเนี่ยค่ะ จะมีแบบว่าเป็นพวงมาลัย แขวนเต็มเลยค่ะ ที่มาไหว้บูชามาไหว้พี่พึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ผูกขึ้นไปถึงข้างบนเลยค่ะ เต็มต้นไปหมดเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีสามารถนั่งถ่ายรูปได้นะคะ เจ้าหน้าที่จะจัดที่ไว้สำหรับแบบว่า ประชาชนที่มา กลับมาไหว้พี่พึ่งเนาะ สามารถนั่งถ่ายรูปตะกี้นับก็นั่งถ่ายรูปไปแล้วนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ รูปพี่พึ่งสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครมีโอกาสก็มานะคะ วัดทับกระดานนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้เรียกว่าศาลาใหญ่นะคะ ศาลาใหญ่ ที่จะมีหุ่นของพี่พึ่งอยู่เยอะมากเลยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะ นี่คือทางเข้า เข้ามาข้างในเย็นมากเลยค่ะ เย็นมากเลยค่ะ ข้างในไม่ร้อนเลยค่ะ เย็นมากเลย ก็ไม่ได้เนี่ยค่ะ พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะคะ พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะคะ แต่ อากาศข้างในคือเย็นมากเลยค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะ เพราะว่า ไม่มีคนเลยค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ เรียกว่าเป็นศาลาใหญ่ที่เก็บเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์รูปภาพหรือ เออเออ น้องขออนุญาตนะคะ พี่พึ่งน้องขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปสวยๆของพี่พึ่งให้ หลายๆคนได้ดูนะคะ พี่พึ่ง น้องขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ พี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็น อ่าเหมือนกับว่าใครขออะไรได้ สำเร็จก็จะเอาโต๊ะเครื่องแป้งมาถวาย ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีที่แล้วนับเคยมานะคะ เหมือนกับว่านับขออะไรสักอย่างสำเร็จแล้วนับก็ เอ่อ ซื้อโต๊ะเครื่องแป้งมาถวายพี่พึ่งนะคะ แล้วก็ เออ ถูกหวยด้วยค่ะ <laughs> หลายปีก่อน นู่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นรูปภาพแล้วก็ อันนี้คือนับขออนุญาตพี่พึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูปภาพต่างๆของของพี่พึ่งนะคะ นี่ค่ะ เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่
ปีปีนึงมันจะมีมือของเพิ่น
อันนี้คือ ข้างในนะคะ ที่จะเป็นในศาลาใหญ่รูปภาพพี่พึ่งแล้วก็ หลายรูปนะคะ มีรูปที่สองกับรูปที่สี่นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ รูปที่หนึ่งน่าจะที่อยู่ที่ศาลา อ่าสระน้ำไหม <laughs> นับก็จำไม่ได้ นี่ค่ะ พี่พึ่งยังสวยงามเสมอเนาะ น้องขออนุญาตนะคะ พี่พึ่ง ให้ เพื่อนๆหรือ แฟนเพลงได้ดูความสวยงามของพี่พึ่งนะคะ พี่พึ่งยังคงสวยงามเหมือนเดิมจ้า น้องขออนุญาตนะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะศาลาเย็นนี่ค่ะศาลาร่มเย็นมากเลย